นี่จะปั้นแล้วค่ะ ปั้นแบแบ นี่สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นแช่น้ำเย็น นี่ปั้น ปั้นแล้วก็เอามาหย่อนค่ะ เพื่อความรวดเร็ว พอสุกแล้วก็เราก็ตักขึ้น แช่น้ำเย็น เนื้อปลาจะได้เด้งๆค่ะ นี่จะเป็นพริกเหลืองค่ะ พริกชี้ฟ้าเหลืองกับกระเทียมโขลก กะเพรา ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ จะเป็นกระชายซอย ผัดให้หอมให้สุกค่ะ แล้วก็ปรุงรส
เดี๋ยวปลาใส่
น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ก็ผงนัว แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาของเราที่ปั้นไว้ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปแล้ว แล้วก็ชิมดูอีกรอบหนึ่งค่ะ จะปรุงอะไรเพิ่มก็เติมไป
ไม่ได้ใส่ผักอีกนะ
ชิมรสได้แล้วก็เอาพริกไทยลงไป
ปลา
ตามด้วยกระชาย ใบมะกรูดค่ะ
รอมันเดือดจะได้กะเพราใส่
น่ากินจังเลย
เหลือกะเพรา
โรยกะเพราลงไปค่ะ อันนี้เป็นกะเพราบ้าน กลิ่นจะหอมมาก ผัดเมนูนี้คือเผ็ดร้อนเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าใส่พริกเผ็ดนะ คือเมนูของเขามันเผ็ดร้อน สมุนไพรล้วนๆ